มาจ้ามากินลาบเห็ด ผึ้งหวานนำกันเด้อจ้า เฮ็ดง่ายๆสไตล์เฮาเองนั่นแหละ รับรองอร่อยจริงๆจ้า ข้าวคั่วจ้า มื้อนี้สิมาลาบ เห็ดผึ้งหวานเด้อจ้าเอาออกจากช่องฟรีซเนาะ เปล่ากินให้มันเบิดเสียสิเฮ็ดลาบจ้ะ ลาบเป็นก้อนๆจังซี่ล่ะนี่เดี๋ยวเฮาสิ ต้มลวกน้ำมันก่อน ที่จริงก็บ่จำเป็นดอกเพราะว่าก่อนเฮาสิใส่ช่องฟรีซแล้วนะเฮาก็ลวกมันแล้ว ลวกมันอีกเลยละ เฮ็ดเก็บจากปีที่แล้วหลายหลายเด้อจ้ะกินบ่ทัน ปีนี้บ่ฮู้ว่าสิไปเก็บบ่ ไปอยู่ดอกไปย่างเล่นป่า บ่ บ่มุ่งหวังว่าสิย่างดงๆๆไป เก็บคือว่าไปย่างพอก็เก็บ บ่พอก็บ่เป็นหยังเพราะว่ากินบ่ทันหลายในในตู้แช่แช่แข็ง โอเคจ้ะเฮาก็สิ ตักใส่ แม่งตะเกียงเนาะ เห็นบ่จ้ะน้ำมันสิบ่สกปรก เพราะว่าตอนเฮา เอาไปแช่ช่องฟรีซน่ะ เฮาลวกมันก่อน กินยังบ่ครบดอกจ้ะเห็ดน่ะ เพราะอยู่ผู้เดียวลูกก็ไปอยู่เมืองไทย ปีที่แล้วเห็ดหลายปีนี้ แล้ง ป่ามันเป็นแปลกๆแล้วป่าเยอรมันเนี่ย ถ้า ปีหนึ่งเห็ดหลายพอมาปีหลังปีรุ่นนี่ เห็ดสิบ่ค่อยหลายดอกจ้ะ แต่ว่าเฮาก็โชคดี เฮาก็มี ทั้งเห็ดที่เฮาแช่แข็งแล้วก็อบแห้งเอาไว้แต่ว่าเห็ดผึ้งพวกนี้เด้อจ้ะอบแห้งเอาไว้นี่ยามเอามาแช่น้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินเด้อ มันสิหอมหอมกว่าอันเห็ดสดด้วย ส่วนมากก็เห็ดของพวกนี้ก็กินครึ่งหนึ่ง ทิ้งครึ่งหนึ่ง บ่เคยกินเบิดจักเทื่อดอกจ้ะ มันนี่ฮ้อนคักฮ้อนแน่เลย ตอนนี้ก็สิมาลาบเด้อจ้ะ ลาบของเราสิบ่ซับซ้อน ใช้ผงลาบสำเร็จจ้ะ ของ รสดีจะสู่ข้างนอกบ่ได้ดอก ของข้างนอกมันสิมี ความเข้มข้น ซื้อมาผิด ชูรสจ้ะ สองช้อนอีเหลิงเลย มะนาวจ้ะ โอ้ เอาทอกันสองช้อนอีเหลิงคือกัน อยากใส่ พริกป่นไปอีกจ้ะ ส่วนหนึ่งจะหน้าร้อนนี่ก็บางเทื่อก็ต้องระวัง เพราะว่ากิน ออกรสจัดนี่ ท้องเสีย เพิ่มข้าวคั่ว ไปอีกจ้ะ เพราะว่าเราเฮ็ดลาบเห็ดเนาะ ข้าวคั่วซ้อนพุ่นๆเลยจ้ะ โอเค ผักหอมจ้ะสะระแหน่ ผักชีต้นหอมเอาเอาว่ากันไป จักสิแจ้งเตือนอีหยังนักหนา เฮ้ย เห็ดลงเลยจ้ะ หอมข้าวคั่ว ถ้าตามปกติได้มาสดๆเนาะเอาย่างเนาะ ก็ไฟทานข้างนอกแล้วก็ย่าง หอมปานหยังแล้วก็ตำพริก ป่นเห็ด บ่ใส่หัวหอกหัวหอมดอกใส่แค่นี้ล่ะ โอ้ว่าสิกินเบิดบ่ หลายแต่ กินครึ่งหนึ่ง ทิ้งครึ่งหนึ่ง ส้มเปรี้ยวโอ้ยใส่น้ำปลาหลายไปโหด เดี๋ยวให้มันดูดดูดดูด ดูดเข้าไปมันก็สิพอดีเลยจ้ะ เขาบ่มีผักแกมดอก เพราะว่าเห็ดมันก็เป็นผักอยู่แล้ว โอเคจ้ะเป็นอันว่า เสร็จสับเรียบร้อย ไม่มีอะไรซับซ้อน มาจ้ามากินลาบเห็ดแซ่บๆเนาะทุกอย่างก็เรียบร้อยเบิดละจ้าโอเคจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า